สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนหาโกคูในเยจิพีนะครับ
ลืมปิดไมค์
โอ้ย ก็วิธีการทำนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมให้เรา หา orb อีโวครับแล้วก็เส้นผมของโกคูนะครับผมซึ่ง orb อีโวหายังไงครับผมให้ทุกคนนะครับผมรอประตูอิจิอิจิโกะเกิดนะครับผมนะ ซึ่งประตูอิจิโกะเออก็อยู่ตรงก็ซึ่งประตูอิจิโกะนะจะเกิดอยู่ที่เกาะแรกแล้วก็เกาะหิมะแล้วก็เกาะลอยฟ้านะครับผมนี่อันตรงนี้เป็นเกาะแรกนะ
แต่ลองลอง อะไรโอ้มัน
มันเหมือน ทู พี เลยวะ
อ่ะ แล้วเกาะลองลอยฟ้าก็จะอยู่
อะไร
แอนิเมชันเหมือน
ตรงนี้นะครับ
ทูพีเลย
นี่เกาะลอยฟ้า
ไม่รู้
แล้ว
กูทำกูทำ
orb อีโวหายังไงนะครับผมพอประตูอิจิโกะเกิดนะครับผมให้ทุกคนนะครับผม เออเข้าไปนะครับผมแล้วมันจะมีที่กดเอ่อ orb อีโวนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อรอประตูเกิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เอเออะอีโออะอี
โอเคนะครับผมพอเรามาถึงที่ประตูอิจิโกะนะให้ทุกคนเข้าประตูอิจิโกะมานะผมให้แล้วให้ทุกคน
เกมน้ำแบบ ฝากเปิดเกมผีด้วย
เอ่อเดินมาตรงนี้นะครับผมนะให้ทุกคนเดินมาตรงนี้
ฝากเปิดภาพผีด้วยนะ
แล้วเราก็จะเจอกับ
ว่าเดี๋ยวเพื่อนเราจะเล่น
เออเจอกับโกโจที่ยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้เออเออกูเดิน
แบบยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เพื่อนเราบอกว่าเกมผีกากๆอ่ะ
ช้าเออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยว
อ่ะ เออเจอโกคูที่เดินที่อยู่ตรงนี้แล้วให้ทุกคนกดไปนะกดไปเลย
ไอ้ วันที่ทำวัน ที่ไอ้เข้าไปช่วยวันแรกนะ
โอกาสออกเอ่อ
วันที่
orb อีโวประมาณหนึ่งในหนึ่งแสนนะครับผมนะประมาณนี้
เดี๋ยว
โอเค
ใช่ป่าวะวันที่สี่เก้าปีสองพันยี่สิบสามก็แบบ
พอเราได้ orb อีโวเนี่ย เส้นผมนี่ก็หาจากเกาะอีเวนต์นะครับผมซึ่งเกาะอีเวนต์อยู่ที่ไหนให้ทุกคนตามผมมาเลยนะครับผม
วันหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่แล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็อีก
บิดที่ไหนกูทำงานไอ้สัตว์มึงจะไต่กู
เนี่ยครับ เกาะอีเวนต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีโกโกคูที่มันใส่เสื้ออะไรไม่รู้นะครับให้เราตีไปโอกาส
มาดิ
drop เส้นผม
การการไอ้การอะไรล่ะไอ้
มันงงงครับโอกาส
ไอ
drop เส้นผมไม่มี
ไอเตชินบอกว่าเป็นสะพานเกย์สุดในโลกเกย์เกย์ที่สุดเกย์ที่สุดในปัตตภี
เนี่ยครับพอเราได้ orb อีโวกับเส้นผมมาแล้วให้เรามาตรง
ไอ้สัตว์เทพ่อเทแม่มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์มันจะบูกบาลไอ้เหี้ยมันเตะหน้าหักไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ย ให้มาตรงโกคูตรงนี้นะครับเราเจอกับโกคูอยู่
ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันโหลดให้กูไม่เสร็จแล้วกูก็หลุดออกมาแล้วเนี่ย
เราสามารถซื้อเป็น Robux ได้ภายในราคาสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยผมเห็นแล้วว่าผมเห็น
Robux นะครับ และเติมเงินมาประมาณ ห้าสิบล้านนะครับ แล้วก็กดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพชร
เอากดไม่ได้ครับ อืม
ดูดู
ไม่มีเพชรครับ
ก็ไม่มีเพชรไง
เสียงแค่ไหนครับ
ไม่มีเพชรไงใจเย็น
งั้นกิฟมีออเลย
แชร์จอมา
ฮะ
แชร์จอมา
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เนี่ยพลังโกคูก็เป็นวันนี้นะครับ อ่าแล้วไม่ซื้อซื้อ skill ด้วย skill สั้นนะครับ โอ้ย
ดูนะครับ
โอ้ย
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นอะไรอ๋ออ๋อใช่ใช่บ้านหนึ่งได้ไหนช่วยด้วยนะ
จะมีออร่าทั่วตัวอย่างนี้นะ ก็ skill X
โอ้ยเอฟเฟกต์นี้ทำได้ทำได้
ปล่อยขึ้นพลังขึ้นเต่าไปสั้นๆนะครับ
เอฟเฟกต์นี้ก็ทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
อันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย
อ๋ออันนี้ก็ทำได้โอ้ยทำไม่ได้
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จบ